ดอกงามๆอยู่ครับ บางดอกนี่ ใหญ่เลยครับ เห็ดกอสองดอกนี่ย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเลาะโคกเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับมื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ครับ บ่ทันได้เห็ดอยู่ดอกมื้อนี้ก็มาเช้าเลยนะครับเนาะก็มาแจ้งเลยล่ะครับสำหรับมื้อนี้ จังใดก็ลุ้นไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะเห็ดช่วงนี้สิเป็นเห็ดอันใด จังใดก็ลุ้นไปนำกันเลยครับ เพราะว่าแต่ละมื้อละเว้นนี่ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าสิมีเห็ดอันใดออกแน่สิมีเห็ดให้เก็บบ่ครับช่วงนี้ก็ยังห่างๆอยู่คือเก่าล่ะครับ ห้องก้นกระตาแล้วเบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาสำหรับเช้านี้ครับนี่ เป็นเห็ดกอ ดอกงามๆอยู่ครับ สวยๆสองดอกแรกแห้งหมานของเฮาครับสำหรับเช้านี้ นี่อีกบานหนึ่งครับ เบิ่งเห็ดกอดอกนี้คือเป็นจั่งซี้ <laughs> งามอยู่นะครับนะ เห็ดเผิ่งนกยูงครับ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลย เสียดายแต่มีดอกเดียวนะครับเนาะ หาเบิ่งแล้วบ่มีครับ เห็ดหน้าขาวครับ เบิ่งดอกนี่ ใหญ่เลยครับ โอ้ย เบิ่งเห็ดกอดอกนี่ครับ แดงแป๊ดเลย เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดกอสองดอกนี่ย่างงามเลยครับ เห็ดผึ้งกาแฟ ผึ้งกาแฟอีกดอกหนึงครับ เก็บเห็ดนาขาวครับช่วงนี้ เห็ดถ่านครับ ดอกงามๆอยู่ครับเห็ดถ่าน เห็ดถ่านอีกครับ ดอกงามๆเลยครับเห็ดถ่าน ดอกน้อยก็มี ดอกน้อย ดอกงามๆเลยครับทานหมูนี่ กำลังเกิด ดอกนี่เป็นไดนี่เอาได้ป่ะเนี่ย ดอกนี่ พอกระเทินครับ ไปเฮ็ดเชื้อซะ นี่ครับ ดู ดอกน้อยๆเลย โอ้ยหนึ่งนี่จิ้มกับพริกส้มนี่เข้ากันคัก ดอกอ่อนๆแล้วนะครับ เกิดใหม่ๆอยู่ หาเบิ่งไปอีกเรื่อยๆครับ นี่เป็นจังไดเนี่ย โอ้ดอกนี้ เอาไว้เฮ็ดเชื้อซะ สงสิกลับบ้านเก่าแล้ว เอาแต่ดอกงามๆกินแซ่บ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนครับเนี่ย หาไปนี่ละ เอาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮาเนาะผลงานของเฮาช่วงแรกๆนี่เฮาก็ได้เห็ดก่อแดงใหญ่ครับมื้อเช้านี่มื้อเช้าเฮาก็มาแจ้งพอดีเนาะนี่ครับเห็ดก่อแดงใหญ่ดอกงามๆเลยครับถึงจะบานแต่ว่าก็ยังงามอยู่ครับเนี่ยแกงก็ยังหวานจ้อยๆคือเก่าล่ะครับ เราก็มาได้เห็ดหน้าขาวนิดๆหน่อยๆครับเราก็ช่วงท้ายๆสุดท้ายเนี่ยมาได้เห็ดทานนะครับเห็ดทานดอกงามๆเลยครับเนี่ย เห็ดทานเลือดครับดอกงาม ดอกใหญ่ดอกงามพ่อหมู่นึงล่ะครับหมู่เดียวครับหาหมู่ก็บ่มีอีกมีซ้ำนี่ล่ะได้ประมาณจัก10กว่าดอกนี่แหละครับหมู่นี่ก็ถือว่าหมู่ใหญ่อยู่เนาะครับเนาะสำหรับเห็ดทานช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เห็ดไว้ๆล่ะครับช่วงนี้เห็ดยุบๆถึงฝนจะตกลงมาก็จริงอยู่แต่ว่าเห็ดก็ยังบ่ออกนะครับเพราะว่ามันก็ต้องรอเพาะเชื้ออีกจักนิดจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะช่วงนี้เห็ดก็ยังอยากห่างอยู่คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ความหมานของเฮาก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่แล้วก็เป็นเห็ดหน้าขาวแน่นิดๆหน่อยๆได้เห็ดผึ่งนกยุงมาดอกหนึงมั้งแล้วก็เห็ดผึ่งกาแฟมาดอกสองดอก ได้ส่ำนี้แหละครับสำหรับเห็ดมื้อนี้เนาะ เห็ดก่อเห็ดถ่านแหละครับ ความหมานของเฮา เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ